เฮ้ยจัดไปเลยเจ็ดซีซีสิบซีซีพวกนี้มันจะไปลดความเร็วในการหลั่งได้ด้วย
อืม มีฉีดหัวกับฉีดระหว่างกลาง
อ่า อ่า
แล้วถ้าเราฉีดหัวอย่างเดียวได้ไหม
ได้สิ
จริงเหรอครับ
สิบวันเดียวก็ได้ครับ
บางคนบอกว่า
แต่หมอก็จะไม่แนะนำ
แนะนำคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่า เราเน้น balance ทรงแต่ละคนทรงไม่เท่ากันหมอตรวจก่อน
อืม ครับ
บางคนสมมุติว่ามีสิบซีซีใช่ไหมใส่ลำสิบซีซีสวย
ครับ
หรือว่าบางคนอาจจะบอกบอกว่าใส่หัวสักเจ็ดใส่ลำสักสาม
อืม อืม
หรือว่าหัวสองลำแปดเลือกได้
อ๋อ แสดงว่า
customize ไหมอ่า
หมอก็ต้องเห็นของทุกคนก่อน
หมอเห็นทุกวัน
<laughs> คือผมจะต้องทำให้แข็งให้หมอดูด้วยก่อนไหม
ไม่ต้องครับไม่จำเป็นครับอันนี้เราวัดตอนที่อ่อนตัว
อ๋อ อ๋ออ๋อตอนก็คือแต่ว่าหมอต้องเห็นแน่นอน
โอ้หมอต้องเห็นใช่ไหม มันก็จะมีค่ามาตรฐานอยู่
เส้นรอบวง
อ๋อ
ตอนอ่อนตัว
อ๋ออ๋อ
แปดถึงสิบ
เซน
อืม
อ่าเราก็ดูที่เราค่อนแปดหรือเราค่อนสิบ
อืม
อ่าถ้าเราเอาหมายถึงอันนี้ค่าในผู้ชายไทยนะ
ครับ
อ่าถ้ามันแปดถึงสิบเซนอย่างเงี้ยครับอ่าเราดูสมมติเราวัดออกมา เจ็ดจุดห้า เอ้ยอย่างนี้ต้องเติมลำเยอะหน่อยมันถึงจะสวย
อืม อ๋อ อ๋อเติมลำนี่คือเพิ่มความยาวใช่ไหม
เพิ่มความอ้วน
อ๋อความอ้วน
แล้วก็เพิ่มความยาวได้ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จากทุนเดิมนะต้องย้ำว่าจากทุนเดิมถ้าของเดิมมันสั้นมันก็ได้น้อยหน่อยถ้าของเดิมมันยาวสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
มันก็ได้เยอะหน่อยครับ
แล้วเติมหัวคือเติมให้มันเหมือน
อย่างนี้หัวเนี่ยมันมีสองเทคนิค
ครับ
ถ้าเราเติมเพื่อปรับทรงอ่ะเราอาจจะใช้สามซีซีห้าซีซีแต่ถ้าบางคนที่หลั่งเร็วมากๆ แบบเหมือนนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็เฮ้ยจัดไปเลยเจ็ดซีซีสิบซีซีพวกนี้มันจะไปลดความเร็วในการหลั่งได้ด้วย
อืม อืมอ๋อก็คืออันนี้คือแล้วแต่คนไหมครับหรือว่าเป็นประสิทธิภาพของฟิลฟิลเลอร์อยู่แล้ว
แล้วแต่คน แล้วแต่คนเพราะมัน
สองอันเนี้ยใช้เทคนิคฉีดไม่เหมือนกัน
อืม
อันเนี้ยต้องถามก่อนหมอจะถามก่อนปกติ กี่นาทีเสร็จ
อืม
ถ้าเขาบอกอยู่มาตรฐานห้านาทีสิบนาทีเอา
อ่าใช่ใช่
โอเคอย่างนั้นเราก็
ฉีดเพื่อความสวยงามแต่ถ้าเขาบอกโหหมอ
อืม
ปกติผมสามสิบวิ
หนึ่ง โอ้โห
สามสิบวิอย่างนี้ต้องช่วยด่วนเนี่ย
เออ
ต้องช่วยด่วนเราก็เลยต้องอ่ะอย่างนั้นเราก็ต้องเอาหัวที่ใช้เทคนิค ให้หลั่งช้าลง
โอเคตอนนี้ผมสรุปข้อดีได้แล้วก็คือทำให้ ยาวใหญ่อ้วนแล้วก็หลังช้า
ใช่